วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวช็อป Nike Store Siam premium oulter ลาดกระบังทั้งเสื้อทั้งกางเกงกระเป๋า โอ้มันออกมาหลากหลายเพียบไอ้สองคู่ที่หยิบมาให้ดูเนี่ยคือสไตล์วินเทจทั้งนั้น นี่คือภาพตัวอย่างของช็อป store ที่มันเยอะจริงๆ เยอะจนตาลาย และคือรุ่นนี้ที่จะแนะนำให้ดู เป็น Air Max System รุ่นดูวินเทจวินเทจกลิ่นอายยุค90 ราคาก็สามารถจับต้องได้ โลโก้ภายในก็จะออกแนวโลโก้ยุคเก่ายุคเก่า พวกเชือกและตัวพื้นรองเท้าก็จะออกสีขาวแบบ OG ไม่ได้ขาวมาก ตัว swoosh และ upper จะเป็นหนังกลับทั้งหมด ไม่ต้องรอให้เสียเวลา รอกันเลยดีกว่า คุณคิดว่ายังไง หรือไม่ต้องคิดเอามันเลย ก็ส่วนตัวชอบวินเทจก็จัดไปไปภาพลักษณ์รองเท้าที่มันดูเก่าๆอ่ะจะแต่งตัวเป็นแนว street หรือวินเทจก็ย่อมได้ เออมันเอา Air Max ด้วยเว้ย แต่คนละรุ่นกับเรา ช่วงที่เราลองก็มีฝรั่งต่างชาติมาทัก เอ้ย สวยดีว่ะ เอาเป็นว่าของมันต้องมี ขอตัวไปจ่ายตังค์ก่อนนะเด้อ